ทำบัวลอยจ้ากำลังลอยจ้า สวัสดีจ้าวันนี้บัวลอยค่ะวันนี้บัวลอย บัวลอยไข่หวานจ้า ต้มบัวลอยไข่หวานอยู่จ้า กำลังเดือดจ้ากำลังเดือด เตาถ่านจ้านี่เดือดเต็มที่เลย บัวลอยไข่หวานแป้งข้าวเหนียวกับมันจ้า เอามาบดบดใส่รวมกันปั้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 น เป็นก้อนนี้เลยจ้า เหลืองสวยเลยจ้า มาด้วยจ้ากินบัวลอยไข่หวานกันจ้า นี่แหละเขาเรียกบัวลอยไข่หวานนี่หลีลอยจึงคัก โอ้โหเป็นลาวาเลยครับ เป็นรูปหัวใจเลยใครดูเป็นรูปหัวใจเลย ชีวิตตึงเดือดเป็นแบบอืม ต้มก่อนจ้าแล้วก็ไปใส่น้ำเย็นนอกน้ำเย็นแล้วก็มาใส่กะทิจ้า เดี๋ยวมาทำใหม่นะจ๊ะ นี่จ้ะ เราต้มสุกแล้วเราก็มาใส่กับน้ำอุ่นน้ำเย็นเลยจ้า ใส่น้ำเย็น หม้อใหญ่เลย จ้ะพอใส่ไปก็จะลอยพอเย็นแล้วก็จะยุบลงไปจ้ะ สูตรไผสูตรมันเด้อจ้าเด้อบัวลอยเด้อ แล้วแต่เฮาถนัดจ้า ใส่ดอกอัญชันก็ได้จ้ะต้มน้ำดอกอัญชันเลย อ่ะแล้วจ้า อืม จ้ะเดี๋ยวไปทำน้ำกะทิกันจ้า กะทิจ้า ห้าร้อยกรัม บีบไปเลยจ้า กะทิห้าร้อยกรัม นี่แล้วแต่ขนมหน่อยขนมหลายเด้อจ้า อ่าเอาน้ำใส่กล่องล้างๆลงไปใน นี่จ้ะล้างกะทิในกล่องได้เลย นี่ แล้วก็ซ้อน ครึ่งช้อนค่ะน้ำเกลือ ครึ่งช้อน แล้วก็น้ำตาลใส่แก้วหนึ่งก่อนจ้ะ ถ้าบ่หวานบ่พอค่อยเพิ่มอีกได้ เพราะน้ำตาลมันแตก จ้ะ แค่นี้ ก็น้ำตาลแตกแล้วไปตั้งไฟให้มันร้อน แล้วก็บัวลอยใส่ได้เลย จ้ะ มีมะพร้าว น้ำมะพร้าวใส่น้ำก็ได้จ้ะน้ำมะพร้าวแล้วก็ข้าวขูดมะพร้าวใส่มันจะหอมจะแซ่บขึ้นมาอีกจ้ะใบเตยใส่น้อยๆหนึ่ง จ้ะเดี๋ยวไปค้างน้ำกันเลยค้างกะทิกันเลยจ้ะ อ่ะ กะทิเริ่มเดือดแล้วจ้า ตักบัวลอยที่เราใส่น้ำเย็นไว้ใส่นี่ได้เลยจ้า ใส่น้ำมะพร้าวแล้วก็ขูดมะพร้าวใส่ได้เลยจ้ะ อืม สวยงามมากจ้า สีสัน นี่จ้า หายเดือดนิดนึงแล้วตอกไข่ใส่ได้เลยจ้า ให้น้ำเดือดกันจ้ากะทิเดือดก็ใส่ไข่ ใส่ไข่แล้วจ้า ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไข่วันสุกอยู่
ฮะ
ไข่วันสุกอยู่ถ้าไข่สุกก่อน
เออ ต้มไปรส
และเดี๋ยวเอาไปให้
อืม ว่านั่นบอกแป้ง
บ่ทันหมดได้แกงครึ่งหนึงได้นี่
แต่อีกญี่ปุ่น
บ่ บ่อยอ้ำอ้ำมาเฮ็ดไอ้อ้ำมาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไอ้อีหยังเนาะเราสิเฮ็ดอันนั้น
อืมจะมางามเยอะ มากมากค่ะเป้ว
มาเก็บบ่ติล่ะนี่เขาเก็บมันไปกินกับไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมู่บ้าน
จะอะไรไปกิน กะสิไปกินก็ยังล่ะคะ
บ้านเขาไปเก็บหนึ่งผักซอยเขาก็เก็บไปกินกับก๋วยเตี๋ยวก็เป็นหมู่บ้าน ไอ้ อ้ำมาเบกขนมต้มเฮ็ดขนมต้มมาไปติละอ้ำ โอ้ยอ้ำขี้คร้านว่าซั่น
มันมีอีกอยู่หลายอยู่แป้งไปเอา
อ้ำขี้คร้านว่าซั่นโอ้ย
บ่ยังได้ย่ามอันพูดไปพูดมาคลองกระขาดปะนี่
เออ
พูดไปพูดมากระคลองกระขาด
เฮ็ดครึ่งหนึงได้เนี่ย แล้วก็มันมันมันปุ๋ยเอามาพอดีเลย ที่แรกจะใส่บักอื้อ
อันนี้เอามันมาหนึ่งใส่บ่
เอามันมาหนึ่งใส่ หาใบไอ้นั่นบ่ได้ ไอ้
ใบหยังใบเตย
บ่ ใบเตยมีแล้วใส่อันนี้แล้วไอ้ใบไอ้อิหยังก็ไอ้ดอนชันดอนชันใส่สีน้ำตาลอีกมันจะอ่ามันจะเป็นสีม่วงสีเหลือง
โอ้ยมันเป็นสีม่วง
หาสีบ่พอ
ก็แบบสีผสมอาหาร
สีผสมอาหารบ่อันบ่นี่ธรรมชาติมันบ่
มันมันแบนบ่
มันบ่มันเออมันจะเหนียวแบบนั้นน่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาอันนี้ประเทศที่เอาคนไหนเนี่ย
เออเขาขาย
ร้านค้ามันบ่อยู่นี่เนาะ
ฮะ
ร้านค้าด้วยเนาะ
ร้านค้าปุยปุยมันอันนี้ มันปล่อย
อันผู้เก่าๆคนละง่ายนี้กันเบิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวแต่พูดใหม่ๆอ่ะตอนนี้
แม่เนาะเดี๋ยวนี้มีแต่แบบคนใหม่ๆของมาอยู่
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้าหน้าตาบัวลอยไข่หวาน จ้าคลิปแค่นี้แค่นี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า